รุ่นนี้ตอดบ่ปวด
หอบเอาความฝัน มาจอดอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ้อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ห้องยืนงง พอหัวหน้าวง วงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำ เพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา
ขอเสียงปรบมือให้น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ